พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เรียกร้องให้สื่อมวลชนและประชาชนติดตามการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลของคณะรักษาความสงบแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติสภานิติบัญญัติแห่งชาติและกระบวนการยุติธรรมอย่างมีสติมีเหตุผลเพื่อไม่ให้ทุกอย่างต้องเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศและปัญหาของประชาชนโดยเฉพาะภาคการเกษตรและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆอยู่ในขณะนี้ นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เป็นห่วงปัญหาหมอกควันและไฟป่าซึ่งจะเข้าสู่ห้วงเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปีสาเหตุหลักเกิดจากวิถีชีวิตที่ควรจะต้องปรับพฤติกรรมเรื่องการกำจัดเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกใหม่ด้วยวิธีการเผาซึ่งหากละเลยไม่ควบคุมอาจจะลุกลามเป็นไฟป่า ในปัจจุบันมีรายงานพื้นที่เกิดไฟป่าที่เกิดจากการจุดเผากว่า 700 จุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบนซึ่งพื้นที่เป็นแอ่งกระทะกลุ่มควันจะลอยค้างปกคลุมอยู่ในพื้นที่เป็นเวลานานก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาเช่นระบบทางเดินหายใจและการมองเห็นลดทัศนวิสัยการใช้รถใช้ถนนด้วยเพื่อให้เป็นมาตรการเชิงรุกรัฐบาลได้สั่งการให้ 3 กระทรวงหลักได้แก่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำความเข้าใจกับเกษตรกรและเครือข่ายชุมชนถึงสาเหตุไฟป่าหมอกควันผลกระทบ และได้แนะนำส่งเสริมวิธีการกำจัดเศษวัสดุทางการเกษตรด้วยการทำปุ๋ยอินทรีย์หรือการใช้ประโยชน์อื่นๆแทนการเผารวมทั้งการจัดตั้งศูนย์อำนวยการสั่งการและประสานงานการปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันสำหรับเตรียมแผนซักซ้อมแผนการปฏิบัติรับมือไฟป่าและต้องร่วมมือกันหลายส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและพี่น้องเกษตรกร ส่วนการปฏิบัติงานที่สำคัญที่ผ่านมาของรัฐบาลมีความคืบหน้าดังต่อไปนี้เริ่มที่ปัญหายาเสพติดซึ่งรัฐบาลได้ดำเนินการควบคู่กันทั้งการป้องกันและปราบปรามเครือข่ายภายในประเทศในพื้นที่เป้าหมายชุมชนเสี่ยงเขตเมืองโรงเรียนเรือนจำและการสกัดกั้นการลักลอบมาจากภายนอกประเทศประเทศเพื่อนบ้านชายแดนแหล่งผลิตต่างๆคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณ30ล้านบาทเพื่อสนับสนุนการดำเนินการร่วมกับเมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนามนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ไปร่วมประชุมความร่วมมือกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนและได้จัดแถมปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัยด้วย สำหรับการแก้ปัญหาการบุกรุกป่าสงวนและการจัดสรรที่ดินพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สั่งการให้อธิบดีกรมป่าไม้ปรับแผนการปฏิบัติงานเชิงพื้นที่ให้กำหนดพื้นที่เป้าหมายการปฏิบัติงานและออกปฏิบัติการเพื่อดูแลพื้นที่ป่าและยึดคืนผืนป่าที่นายทุนครอบครองคืนมาซึ่งประกอบด้วยพื้นที่เป้าหมายที่คดีถึงที่สุดแล้วพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมและพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิตามกฎหมายได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ถึง 21 มกราคม 2558 มีผลการดำเนินงานดังนี้ พื้นที่เป้าหมายที่คดีถึงที่สุดแล้วจำนวน 8,000 ไร่ดำเนินการแล้วจำนวน 5,090 ไร่พื้นที่เป้าหมายที่อยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมจำนวน 15,000 ไร่ดำเนินการแล้วจำนวน 3,132 ไร่และพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิตามกฎหมายจำนวน 105,000 ไร่ดำเนินการแล้วโดยอยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิ์จำนวน 5,854 ไร่ ขณะที่สถิติการดำเนินคดีเกี่ยวกับป่าไม้ในปีงบประมาณ 2558 มีคดีบุกรุกพื้นที่ป่าจำนวน 676 คดีผู้ต้องหา 170 คนมีพื้นที่ถูกบุกรุกยึดคืนจำนวน 20,716 ไร่มีคดีไม้จำนวน 1,054 คดีผู้ต้องหา 420 คนปริมาตรไม้ของกลางที่ตรวจยึดได้จำนวน 1,818.80 ลูกบาศก์เมตร เรื่องการจัดที่ดินทำกินในปีที่ผ่านมาได้เห็นชอบให้ดำเนินการจัดสรรที่ดินจำนวน 58,000 ไร่ให้กับราษฎรจำนวน 9,000 รายใน 4 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่มุกดาหารชุมพรและนครพนม ส่วนเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษจะพัฒนาให้มีระบบโลจิสติกที่เชื่อมโยงทั่วถึงกันมีการวางผังเมืองและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งได้อนุมัติไปแล้วในรัฐบาลนี้มี 5 พื้นที่หลักในปี 2558 ได้แก่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทั้งนี้ได้ให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ไปศึกษาเพิ่มเติมสำหรับพื้นที่ที่จะผลักดันให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในระยะที่ 2 ด้วยอาจเป็นจุดเชื่อมผ่านแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปได้ 5 จังหวัดได้แก่เชียงรายหนองคายกาญจนบุรีนครพนมและนราธิวาส นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนให้ใช้วิจารณญาณในการนำเสนอข่าวสารเพื่อไม่ให้เกิดการต่อต้านเพราะไม่เกิดประโยชน์ใดๆโดยยืนยันว่าไม่ต้องการเข้าไปกำกับดูแลสื่อมวลชนแต่เรียกร้องให้สื่อมวลชนร่วมกันทำบ้านเมืองให้สงบสุข